เป็นทั้งต้อเนื้อแล้วยังไม่พอมามาไหลติดด้วยไหลติดนี่จะอยู่ฝั่งซ้ายเวลาเวลาเวลาใส่ใส่เสื้อเขาคับเราจะรู้สึกเลยว่ามัน,ม,นมันปวดปวดแล้วบางทีมันลาวเข้ามาถึงหัวใจมันปั๊บจี๊งเลยโอ้แบบแบบเจ็บมากพอมันพอมันโดนปั๊บเมียรู้เลยว่ามันติดอยู่ข้างในเป็นอาก,การอย่างนี้มาเป็นปีแล้วเคยไปนวดไปนวดกับแผนไทยหลายๆที่ยิ่งนวดก็ยิ่งระบมยิ่งนวดก็ยิ่งเจ็บ ก็ยังติดอยู่อย่างนี้เรื่อยๆมาไม่พอต่อมลูกหมากโตเวลาวิ่งเวลาวิ่องออกกําลังกายรู้สึกว่ามันจะปวดแล้วเราเวลาเรามาจับรู้สึกว่ามันจะบว,ว,วาม,าบวมบวขึ้นบวมแล้วก็เวลานอนกลางคืนฉี่เยอะมากกลางคืนวันหนึ่งฉี่ประมาณห้าหกรอบจนคิดว่าตัวเองเป็นเบาหวานคนสุดท้ายหมอลงความเห็นว่าเป็นต่อมลูกหมากโตจะฉี่บ่อยและฝั่งซ้ายเนี่ย เป็นกระดูทับเส้นมันก็ว่าเส้นยุดเวลานั่งนั่งพับขามอขาไม่ได้เลยนั่งกับพื้นนี่ขัดตระมาไม่ได้ต้องเหยียดขาเวลานั่งต้องเหยียดขา,ข,า,ข,าข้างข้างข้างขาขวานี่มองได้แล้วจียสายขึ้นมาจนหวนรู้สึกว่าจะชาชารู้ร,รู้รู้ตัวเลยว่าชาสีบหนึ 1, ่งครึ่งสบวันหนึ่งทํางานอยู่เพื่อนก็โทรมาบอกว่า,วาอยากกินผลิตภัณฑ์กาแฟไหมที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ กินล้วคนกินล้วสอบโจทย์มากเราเราฟังเราก็เป็นคนที่ที่ฟังด้วยเห็นด้วยผลอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญคือต้องลองก่อนเราเพงจะรู้ว่าดีไม่ดีเพราะตัดสินใจลองเพื่อนก็เลยให้เพื่อนสั่งมาก็เป็นคนที่ชอบกินสมุนไพรอยู่แล้วแต่ว่าถกาแฟทั่วไปกินไม่ได้นะกาแฟทั่วไปรู้สึกว่ากินแล้วใจสั่งนอนไม่หลับใจสั่งเลยนอนไม่หลับคือคือกินไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นสมุนไพรกินได้เพราะชอบสมุนไพรอยู่แล้ว ผลสุดท้ายกินมาต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วมาสังเกตดูพอเรามาสังเกตดูปับรู้เลยว่าเอา้าตาเราแต่ก่อนมันแดงแแล้วทําไมมันมันเริ่มจางลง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 เรื่อยๆเราก็กินไปเรื่อยๆผลสุดท้ายเรามาดูเอา้ามันหายหายไปเลยจากที่มันเป็นต้อเนื้อแดงแดเวลาเวลาเราเรา,เราโดนโดนแสงโดนแดดนี่มันจะมันจะเจ็บมากวเวลาหลับตาหรือว่าเวลาเราลับพักก่อนน้อยนี่มันจะ มันจะระคายเครื่องที่ดวงตาเราผลสุดท้ายพอกินไปก็จางลงจางลงแล้วที่สำคัญเอาไหลเราพิสที่เคยติดเนี่ยมันหลุดไปตอนไหนเราไม่รู้เลยแต่ว่าเวลาเราใส่เสื้อมันไม่มีแล้วอ่ะประมาณเนี้แล้วเคยฉีบ่บ่อยเอานอนนอนแล้วหลับลึกด้วยแล้วตื่นเชา้าเอาตื่นทีเดียวเลยตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเอามันเริ่มดีขึ้นทุกอย่างแล้วขาขาก็เอางอได้นั่งได้เป็นปกติ แต่ที่นี่คือซื้อกินมายี่สิบกล่องเคนเลยแต่ไม่รู้ว่าเห็นผมตั้งแต่ก่องไหนคือกินมาเรื่อยๆวันละสองซองบ้างสามซองบ้างประมาณนี้ทุกอย่างที่ที่ดีขึ้นตามลำดับก็มีต้อเนื้อไหลติดต่อมลูกหมากโตแล้วก็เส้นยึดเส้นตึงที่กระดูกทับเส้นตรงนี้แล้วก็ซี่งี้ชาทั้งแถบน็ดีขึ้นหมดตามลำดับ